การชาร์จแบตกล้อง เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะคะแบตมันก็จะเป็นแบตก้อนที่เขียนว่าลิเธียมไอออนนะคะแล้วก็ ตัวชาร์จหรือ charger เนี่ยค่ะก็ไม่นานนะคะชาร์จแล้วก็เวลาแบตเตอรี่เต็มมันก็จะมีไฟบอกสัญญาณอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งเราก็เอาไปใช้งานนะคะในตัวของเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะคะตอนนี้นะคะ ก็ชุดแต่งตัวที่เราพร้อมที่จะตัดหญ้านะคะถ้ามันร้อนนะก็ใส่ไปเลยค่ะหมวกกันน็อกนะคะ พอเราแต่งตัวพร้อมแล้วนะคะ เราก็ จะ ลองตัดหญ้าโดยเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ากันเลยนี่ก็คือลักษณะของเครื่องตัดหญ้านะคะที่ใช้แบตเตอรี่นะคะหรือว่าเครื่องตัดหญ้าที่ใช้แบตที่พูดผิดเป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะคะเช็คเลยนะคะแบตเตอรี่ก็เต็มนะคะทีนี้มันจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ นี่นะคะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ มันก็จะทำงานแล้วเราก็ล็อกไว้ ล็อกไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องตัดหญ้าสะพายหลังนี้ได้เลยนะคะผลงานที่ตัดได้นะคะก็แล้วแต่ความประณีตแล้วแต่ความชำนาญแล้วแต่ความหน้าความบางของหญ้าที่เราตัดนะคะเรียกว่าเจ้าตัดหญ้าก้าไปค่ะ